สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอกบุญ แชนแนล วันนี้แอดมินจะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่อง ก่อนลุกจากที่นอน อย่าลืมสวดบทนี้ ทำเลย โชคดีตลอดวัน โชคลาภไหลมาไม่ขาดสายค่ะ คุณผู้ฟังคะ การสวดมนต์ตอนเช้า หลายๆคนอาจจะมองข้ามไป เนื่องด้วยความรีบร้อนในการออกไปทำงาน หรือมีภารกิจอื่นๆที่สำคัญกว่า การสวดมนต์ในตอนเช้า จึงเป็นสิ่งที่หลายคนไม่ได้ให้ความสนใจมากนัก ซึ่งส่วนมากจะสวดในช่วงเวลาเย็นกันซะส่วนใหญ่ แต่การสวดมนต์ในตอนเช้าก็มีความจำเป็นมาก ไม่แพ้ตอนก่อนนอนเลยนะคะ เพราะเราจะต้องออกไปทำงาน ภารกิจในชีวิตประจำวัน เราไม่มีทางรู้เลยว่า วันนั้นเราจะเจอกับอะไรบ้าง จะมีเหตุการณ์ร้ายๆเกิดขึ้นหรือไม่ หรือเราจะเจอคนดีหรือไม่ดีกันแน่ การสวดมนต์ในช่วงเช้าจึงจำเป็นอย่างมาก และบทสวดมนต์ในตอนเช้าจึงต้องเป็นบทสวดที่มีความสั้นไม่ยาวจนเกินไป หากเป็นบทที่พอท่องจำได้ก็จะดีมากๆ และบทสวดมนต์บทไหนล่ะคะ ที่สั้นแต่พุทธคุณครอบจักรวาล ป้องกันคุ้มครองทั้งวัน วันนี้บอกบุญ แชนแนล จึงขอแนะนำ สามบทสวดมนต์ที่ไม่ยาว และมีพุทธคุณที่สูงมากๆค่ะ คาถาที่หนึ่งคือ พระคาถาชินบัญชร ควรสวดเป็นบทแรก เมื่อเราเริ่มสวดมนต์ในตอนเช้า แล้วทำไมต้องสวดก่อน สาเหตุก็คือ บทสวดของพระคาถาชินบัญชร เป็นการเชิญพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ เข้ามาปกปักรักษาทุกอนู ทุกส่วนที่อยู่ในร่างกายของเรา หลายคนอาจจะคิดว่าคาถาชินบัญชร ด้วยความยาวของบท และมีน้อยคนที่จะท่องได้ อย่างไรก็ตาม พระคาถาชินบัญชร ก็มีแบบย่อค่ะ เชื่อว่าทุกคนสามารถท่องจำได้ ที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือ คาถาชินบัญชร มีความศักดิ์สิทธิ์จริงๆ เห็นผลจริงๆ เหตุผลของความศักดิ์สิทธิ์ ของพระคาถาชินบัญชรคือ ความหมายในคาถาชินบัญชรค่ะ เป็นคาถาที่รวมพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ที่เคยมีมารวมไว้ในบทเดียว และตัวของพระคาถา เป็นการอัญเชิญคุณพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ให้ปกปักรักษาตัวเราค่ะ อันชนิดที่ว่าไม่มีสิ่งอัปมงคลใดๆ เล็ดลอดมาทำร้ายเราได้ หากสวดเป็นประจำทุกวัน ท่านจะพบแต่สิ่งดีๆในชีวิต สิ่งดีนี้หมายถึงครอบคลุมทั้งหมด ทั้งแคล้วคลาดปลอดภัย อยู่เย็นเป็นสุข พร้อมด้วยโชคลาภบารมีค่ะ ซึ่งคาถาชินบัญชรแบบย่อ ให้ตั้งนะโมสามจบก่อนนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ แล้วตามด้วยบทสวดที่ว่า ชินะปัญชระ ปะริตัง มังระขะตุ สัพพทา ตรงนี้ให้ภาวนาสิบจบค่ะ ที่สำคัญก็คือ ก่อนสวดให้นึกถึงสมเด็จพุทธาจารย์โต พรหมรังสี แล้วตั้งจิตอธิษฐานว่าดังนี้ ปุตตะกาโมระเพปุตตัง ทะนะกาโม ละเพทะนัง อัตถิกาเย กายะยายัง เทวานัง ปิยตัง สุตตวา อิติปิโสภควา ยะมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มะระนัง สุขัง อะระหัง สุขโต นะโมพุทธายะค่ะ คาถาที่สอง คาถาของหลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวดเป็นพระที่ทุกคนรู้จักกันดีอยู่แล้ว คาถาหลวงปู่ทวดก็เป็นอีกหนึ่งคาถาที่ควรสวดในตอนเช้า ด้วยอานุภาพความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่ ทำให้คาถาของท่านเป็นที่นิยมในคนหมู่มาก สวดหรือภาวนาเอาเองก็ได้ ศักดิ์สิทธิ์จริง และมีปาฏิหาริย์มากมาย เกี่ยวกับบทสวดมนต์พระคาถาหลวงปู่ทวด และความหมายของคาถาหลวงปู่ทวดคือ การนอบน้อมเอาคุณของสมเด็จหลวงปู่ทวด ผู้เป็นพระโพธิสัตว์ มาสถิตอยู่ในตัวของผู้สวด เมื่อสวดแล้ว ท่านจะเดินทางไปไหน ใกล้หรือไกล ก็จะปลอดภัยทุกประการ และด้วยโชคลาภจะหลั่งไหลมาไม่ขาดสายค่ะ โดยคาถาของหลวงปู่ทวดให้ตั้งนะโมสามจบก่อนนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ แล้วตามด้วยว่า นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควาค่ะ ให้ว่าสามจบนะคะ บทสวดมนต์ที่สามคือคาถาของหลวงปู่หงส์ พรหมปัญโยค่ะ ซึ่งเป็นอีกบทสวดมนต์ที่เหมาะแก่การสวดในตอนเช้าอย่างยิ่ง ด้วยตัวบทสวดมนต์เป็นการกล่าวถึงพระพุทธคุณของพระแม่ธรณี เป็นคาถาแทนความเมตตาอันไม่มีประมาณของมารดาต่อบุตร และต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายในโลก เมื่อสวดหรือภาวนาอยู่เสมอ ก็จะเป็นเมตตามหานิยม เป็นที่รักของคนและเทวดาทั้งหลาย แต่การสวดบทนี้ท่านจะต้องพึงทำใจให้ใสสะอาด ไม่ขุ่นมัว ไร้ความคิด จิตจดจ่ออยู่กับตัวบทสวด ระลึกถึงความเมตตากรุณาต่อกันและกัน มีสิ่งไหนที่ติดค้างในใจ ก็ให้อภัยต่อทุกสิ่ง เหมือนดังพระแม่ธรณีทรงเมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งปวง หากทำตามที่กล่าวมาแล้ว คุณจะเป็นบุคคลที่เป็นเทพยดารักษา และให้ความคุ้มครอง ทำกิจการใดก็จะซื้อง่าย ขายคล่อง ซึ่งคาถานี้ หลวงปู่หงท่านเรียกว่า คาถาแก้วสารพัดนึกค่ะ โดยให้ตั้งนะโมสามจบก่อนนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ จากนั้นท่องว่า นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ จะพะกะสะ ปะจะขะ นะเมติค่ะ หรือจะภาวนาเพียงแค่คำว่า นะเมติ จำนวนสิบสองจบก็ได้ค่ะ คุณผู้ฟังคะ และนี่ก็คือบทสวดมนต์ในตอนเช้า ที่เราควรสวดหรือภาวนาเอาก็ได้ เพื่อเป็นหลักชัยในการออกไปทำงาน เพิ่มกำลังใจ เพิ่มความเชื่อมั่นในการทำสิ่งต่างๆ ให้ออกมาดี เป็นที่นิยมชมชอบ และการสวดมนต์ในตอนเช้า ก็เป็นการทำเพื่อตัวท่านเองเท่านั้น ไม่ได้ทำเพื่อใคร หากท่านทำ ท่านก็ได้ด้วยตัวท่านเองค่ะ แล้วสิ่งดีๆต่างๆ ก็จะมาสู่ท่านในไม่ช้าค่ะ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ นี่ก็คือสาระน่ารู้ที่ช่องบอกบุญ แชนแนล ได้นำมามอบให้กับทุกท่านในวันนี้ แอดมินหวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านไม่มากก็น้อย ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ หากคุณผู้ฟังชื่นชอบเนื้อหาสาระเกี่ยวกับต้นไม้มงคล ความเชื่อและสุขภาพ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านร่ำรวยสุขภาพ มีความสุขทุกๆท่าน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ